โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ขอย้ำกันอีกแล้วกับเกมสาวถ้ำนะครับวันนี้เอาเข้ามาเบาๆนะครับมีคอนเทนต์นะครับ เล่นแบบเบาๆเอาเข้ามาแบบน้อยๆนะครับมาดูกันว่าวันนี้จะรอดหรือไม่นะครับกับช่วงเวลาที่ผมโคตรชัวร์นะครับใครอยากรู้ช่วงเวลาอะไร ทักกันเข้ามาได้รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างวันนี้ยูสใหม่นะครับอยู่ในลิขสิทธิ์แท้นะครับใครยังเล่นของเถื่อนอยู่นะครับบอกเลยว่าเสียใจด้วยนะครับมานะครับวันนี้เอาเข้ามา10เท่านั้นนะครับวันนี้ก็จะเล่นเบาๆไป นะครับค่อยๆกดนะครับค่อยๆกดไปนะครับดูกันสิว่าวันนี้จะรอดหรือไม่นะครับค่อยๆไหลไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะแตกครับ จนกว่าจะแตกครับเพื่อนๆนะครับดีบอกต่อกันอยู่แล้วนะครับช่องทางเรานะครับ เห็นไหมครับค่อยๆไหลไปก่อนค่อยๆไหลไปก่อนเดี๋ยวเราจะค่อยๆเพิ่ม เบ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ดูกันสิว่าระยะเวลาสักการเล่นสัก5นาทีเนี่ยนะครับเกมดีมันต้องแตกอยู่แล้วนะครับ มากันก่อนครับมากันก่อนไหลยาวๆคอมโบรัวๆเจมาโอเคสวย72ค่อยๆเก็บไปลูกค่อยๆเก็บไปลูกเรียบร้อยครับมา363ครับ ไปต่อเลยคราวนี้ขออนุญาตเพิ่มไป ไปต่อครับ มาต่อรัวๆมาต่อรัวๆ J K K มาแถว3 K Q K Q เรียบร้อยสวย ยังไหลต่อครับเห็นไหมครับเพื่อนๆลองเปิดใจผมบอกเลยว่าสุดจริงนะครับเพื่อนๆโคตรฉายโคตรฉาย โคตรฉาย 7,500 เรียบร้อยเป็น30เท่านั้นครับเพื่อนๆเห็นไหมไม่ขี้เหร่อย่างที่เพื่อนๆคิดแน่นอนครับไม่ขี้เหร่แน่นอนนะครับคราวนี้ขอไปต่อเด็ดๆโอเค ตามเป้าเดะตามเป้าเดะครับตามเป้าเดะไปเบ็ด200ต่อเนื่องไป เบ็ด200ต่อเนื่องไปลูก ยังไง ดูกันสิว่าวันนี้จะท่วมไหมนะครับ ต้องบอกว่าใช้ระยะเวลาในการกดไม่นานจริงๆนะครับ เนี่ยจริงๆนี่ถ้าผมไม่อัดคลิปนี่ผมเลิกแล้วนะครับเบ็ด200นิ่ง ถ้านิ่งอย่างนี้นะครับไปต่อครับเพราะว่าเราตอนนี้บวกเหลือเฟือครับเพื่อนๆ ถ้าจะโดนก็ไม่เป็นไรโดนแค่10เท่านั้นนะครับถ้ามานี่รับรองว่าเกินแน่นอนนะครับ ค่อยๆกดค่อยๆกดเว้ย มา 3 เคมาก่อนสุด โอเค ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆเล่นเราไม่ว่ากันอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครเอาอะไรมาจี้คอเรานะครับ ว่าให้รีบๆกดนะครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปสวย แถวอย่างนี้แถวอย่างนี้สวย ต่อต่อสวยวายอู้วายแถว3แน่นอนสวยครับไหลๆอู้ยวายบึ้มบึ้มมาดิมาดิเพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆสุดไม่สุดสุดไม่สุดดูเอาสุดไม่สุดดูเอาสุดไม่สุดดูเอาเพื่อนๆระยะเวลานะครับแป๊บเดียวจริงๆ โอเค86,000ครับ โอเคไปต่อไปต่อมาอีกไหมมา combo ไปต่อ combo ไปต่อ สุดครับวายสวยเจได้ สวยเต็มแผง อุ้ยเพื่อนๆสุดโอ้โหเพื่อนๆพอเลยถ้าอย่างนี้พอเลยครับ ถ้าอย่างนี้พอเลยเลิกได้อุ้ยแน่นอนเรียบร้อยครับดอกนี้เรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบโอ้โหโคตรเฉียบเลยดอกนี้สุดๆนะเพื่อนๆระยะเวลาในการกดไม่ถึง5นาทีผมบอกเลยว่าผมเลิกครับแคปรูปนี้มา20ท่านแรกรับไปคนละ 1K นะครับ แคปรูปนี้มาส่งให้ผม รายละเอียดเพิ่มเติมทางด้านล่างรับเลย 1K ครับ20ท่านแรกเท่านั้นนะ พอครับพอเลิกเลิกเลิกนะครับพอแล้วแค่นี้อิ่มๆแล้วครับเพื่อนๆถ้ากดอัดโดนได้นะครับเพราะว่ามาสุดสักขนาดนี้แล้วนะครับโอเครายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยนะครับเกมนี้โคตรบู๊สาวทำ PG นะครับลองเปิดใจดูโคตรสุด สุดจริงๆครับแตกอย่างฉ่ำ